สงครามระหว่างแคว้นแผ่นดินจีนได้ถูกแบ่งแยกออกเป็นหลายเขตแดนเหล่าขุนศึกต่างช่วงชิงอาณาเขตแคว้นใหญ่ๆที่นับเป็นมหาอำนาจนั่นก็คือฉิน ฉู ฮั่น เจ้า เว่ย ฉี และเหยียนทั้งหมด7แคว้นหลังจากนั้นหนึ่งศตวรรษเหล่าแคว้นเล็กๆได้รวมเป็นหนึ่งเดียวแคว้นฮั่นและแคว้นเจ้าถูกพิชิตด้วยแคว้นฉิน227 ปีก่อนคริสต์ศักราชแคว้นเว่ยส่งกองกำลังทหารไปโจมตีแคว้นเหลียงแต่เมื่อบุกไปถึงเชิงเขาเฟิงหวงกลับถูกกองทัพเหลียงซุ่มโจมตีจบลงที่ทั้งสองกองทัพนั้นสูญเสียทหารรวมกันถึง 3,000 นาย เบื่อไหมเวลาฟังเพลงเพลินๆแต่โฆษณามาขัดจังหวะแอดขอได้นำ YouTube Premium ราคา 19 บาทจากปกติ 209 บาทแถม YouTube Music ตลอดการใช้งานยังไม่พอเราแถม VIU Premium อีก1เดือนไปเลยล็อกอินได้ทุกอุปกรณ์เพื่อใช้งานพร้อมกันได้อีกด้วยปิดหน้าจอก็ยังฟังสปอยได้สำหรับใครที่ใช้ YouTube Premium อยู่แล้วสามารถย้ายมาใช้กับเราได้เลยมีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ทีนี้จะฟังสปอยหนังหรือฟังเพลงก็ไม่มีโฆษณามากวนใจได้อีกต่อไปท่านไหนที่สนใจและจะทิ้ง ID Line ไว้ที่ใต้คอมเมนต์หรือสแกน QR Code บนหน้าจอได้เลยอย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรา @cat4k นะครับแต่นายทหารกองทัพเหลียงกลับมีคนรอดตายมาได้หนึ่งนายเพราะทหารนายนี้เขาใช้อุบายหลอกว่าตัวเองตายในสนามรบเขาจึงได้รอดจากการศึกครั้งนี้มาได้เพื่อนของเขาไม่มีใครรอดสักคนจนเขาได้ไปเจอกับผู้รอดชีวิตอีกหนึ่งคนนั่นก็คือแม่ทัพแคว้นเหลียงที่อาการเขาบาดเจ็บไม่น้อยส่วนทางด้านกองทัพเว่ย 1,000 นายนำทัพโดยแม่ทัพที่เป็นถึงองค์ชายใหญ่พวกเขาเดินทัพมาถึงเขาเฟิงหวงก็ถูกกองทัพเหลียง 2,000 นายซุ่มโจมตีแบบไม่ทันตั้งตัวหลังจากปะทะกันได้หนึ่งคืนเต็มทหารกล้าทั้งสองฝ่ายล้มตายจนเกลี้ยงเหลือเพียงแม่ทัพของแคว้นเหลียงและแม่ทัพของแคว้นเว่ยซึ่งแม่ทัพของแคว้นเหลียงพยายามจะตัดธงของแคว้นเว่ยลงมาเพื่อประกาศชัยชนะแต่แม่ทัพของแคว้นเว่ยก็ได้ปกป้องธงเอาไว้ซึ่งทั้งสองคนแทบจะไม่มีแรงเหลือกันแล้วแต่ก็ยังสู้กันจนสุดความสามารถสุดท้ายแม่ทัพของแคว้นเหลียงได้ตัดธงได้สำเร็จแต่จังหวะนั้นเองเขาไม่มีแรงพอที่จะทรงตัวได้ขณะที่ทิ้งตัวเองลงไปข้างหน้าเพื่อจะหวังจะปิดชีพแม่ทัพแคว้นเว่ยธงที่เขาเพิ่งตัดนั้นก็ได้เสียบเข้าร่างเขาทันทีและได้สิ้นใจไปถึงแม้แม่ทัพเว่ยจะชนะแต่เขาก็ถูกทหารแคว้นเหลียงนายหนึ่งที่รอดชีวิตจับตัวเขาไว้ได้ซึ่งทหารคนนี้เป็นคนธรรมดาทั่วไปไม่มียศศักดิ์อะไรทั้งนั้นเขารอดมาได้เพราะอุบายแกล้งตายในสนามรบซึ่งเขาเองทำเกาทันปลอมติดตัวเอาไว้และพอเขาล้มลงเกาทันก็จะเด้งเหมือนกับว่าโดนยิงด้วยเกาทันแต่จริงๆแล้วเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่เขาใช้เพื่อเอาตัวเองรอดในสนามรบเป็นประจำเขาจับตัวแม่ทัพมัดเอาไว้พร้อมกับขโมยตาหยกประจำตัวของแม่ทัพไปเพื่อหวังจะเอาไปขายแล้วนายทหารก็พาแม่ทัพเว่ยเพื่อมุ่งหน้าไปยังแคว้นเหลียงในการรับรางวัลทองคำและที่ดินที่เขาสามารถจับตัวแม่ทัพเว่ยคนสำคัญได้นั่นคือสิ่งที่ทหารคนนี้คิดแต่ระหว่างที่กำลังเดินทางอยู่นั้นรองแม่ทัพเว่ยก็ได้เข้ามาช่วยเหลือท่านแม่ทัพของเขาเอาไว้ได้ซึ่งเขาเองก็ฟันไปที่นายทหารจนล้มลงเลือดกระจายตายแน่นอนจากนั้นท่านแม่ทัพก็สั่งให้เขาคุกเข่าและบอกกับเขาไปว่าทหารฝีมือดีของข้า 1,000 นายต้องมาตายหมดแต่เจ้ากลับไม่มีรอยขีดข่วนแต่อย่างใดรู้ไหมว่าหนีทัพมีโทษยังไง รองแม่ทัพบอกกับท่านแม่ทัพไปว่าเมื่อคืนทหารของเราถูกฆ่าตายจนหมดแม่ทัพก็ได้ใช้กระบี่แทงเขาทันทีนี่คือบทลงโทษของพวกที่หนีทหารและก็บอกว่าจะตายหมดได้ยังไงเมื่อข้ายังอยู่เมื่อคืนที่เราถูกซุ่มโจมตีเจ้าเป็นหนอนบ่อนไส้ใช่ไหมรองแม่ทัพไม่ได้ตอบอะไรเขาได้สิ้นใจไปซะก่อนส่วนนายทหารเขากลับยังไม่ตายที่ถูกฟันไปนั้นเป็นถุงเลือดปลอมที่เขาเก็บไว้เพื่อเอาตัวเองรอดนี่คือกลอุบายที่สองนายทหารก็จับตัวท่านแม่ทัพขึ้นเกวียนแล้วเดินทางต่อไปเพื่อหวังเงินรางวัลตัดกลับมายังสนามรบซากศพมากมายนอนเกลื่อนไปหมดและคนพวกนี้พวกเขาตามหาท่านแม่ทัพเว่ยซึ่งคนคนนี้เป็นน้องชายของท่านแม่ทัพและที่ท่านแม่ทัพถูกซุ่มโจมตีก็เป็นแผนของพวกเขาเองเพราะว่าน้องชายต้องการจัดการพี่ชายของเขาแล้วขึ้นมาเป็นอ๋องแทนแล้วตอนนี้ก็ได้เดินทางมากับองครักษ์พวกเขามาที่สนามรบเพื่อจะเช็คชัวร์ว่าท่านแม่ทัพเว่ยได้ตายในสนามรบจริงๆแต่หาเท่าไหร่ก็หาศพไม่เจอและพวกเขาก็เชื่อว่าแม่ทัพเว่ยยังมีชีวิตอยู่พวกเขาจึงรีบออกตามหาเพื่อจัดการเรื่องนี้ให้มันจบส่วนนายทหารกับท่านแม่ทัพก็ได้มาหลบฝนอยู่ในกระท่อมร้างแห่งหนึ่งและพวกเขาก็ได้เจอกับหญิงสาวคนหนึ่งเธอเหมือนเป็นหญิงเล่ร่อนซึ่งนายทหารก็ได้แบ่งอาหารให้กับนางนางเล่าให้ฟังว่านางได้หนีออกมาจากหอนางโลมนางไม่มีที่จะไปนางจึงต้องมาหลบซ่อนตัวอยู่ที่นี่แต่สุดท้ายแล้วนางก็ได้เผยธาตุแท้ออกมานางได้วางยาพวกเขาจนสลบไปแล้วนางก็ได้นำตาหยกประจำตัวแม่ทัพไปด้วยพอเช้าวันต่อมานายทหารที่ตื่นขึ้นมาก็พบว่านางได้นำม้าและตาหยกหนีไปแล้วพอไม่มีม้าการเดินทางก็ยิ่งยากลำบากขึ้นไปอีกนายทหารไม่มีทางเลือกจึงต้องลากเกวียนเองยังไงต้องนำตัวท่านแม่ทัพกลับไปขึ้นรางวัลให้ได้แต่ขณะระหว่างเดินทางกำลังลากเกวียนอย่างยากลำบากทั้งคู่ก็ได้เจอกับชาวบ้านครอบครัวหนึ่งที่ลำบากกว่าพวกเขาเป็นอย่างมากซึ่งพวกชาวบ้านพวกนี้กำลังแย่งเสบียงแล้วก็เกวียนไปจากพวกเขาด้วยจนแทบไม่เหลืออะไรแล้วหลังจากนั้นไม่นานชาวบ้านที่ขโมยเกวียนไปก็ดันไปเจอกับน้องชายของท่านแม่ทัพเว่ยซึ่งครอบครัวของชาวบ้านก็โดนเก็บกันทั้งบ้านเหลือแค่เด็กคนหนึ่งที่พวกเขานั้นปล่อยไปแล้วก็จับตัวหัวหน้าครอบครัวมาซึ่งพวกเขาก็บังคับให้เขานำทางไปหาตัวท่านแม่ทัพเว่ยหลังจากนั้นเขาก็ได้นำทางมาตามหาระยะเวลาหนึ่งแต่หายังไงก็หาไม่เจอเพราะนายทหารกับท่านแม่ทัพเขารู้ตัวก่อนจึงทำการซ่อนตัวสุดท้ายคนนำทางก็ถูกเก็บไปอีกหนึ่งคน ซึ่งนายทหารและท่านแม่ทัพก็ได้ซ่อนตัวอยู่ในซอกหินตรงน้ำตกท่านแม่ทัพก็ยอมแอบด้วยแต่โดยดีเพราะเขารู้ว่าน้องชายของเขากำลังตามหาตัวเขาอยู่และคิดจะสังหารท่านแม่ทัพด้วยแล้วท่านแม่ทัพเองก็ตกลงกับนายทหารว่าจะไปด้วยแต่โดยดีท่านแม่ทัพได้บอกไปว่าข้ายอมเดินทางไปแคว้นเหลียงแล้วก็โดนประหารชีวิตตายอย่างสมศักดิ์ศรีดีกว่าจะมาตายเพราะถูกพวกเดียวกันเองวางแผนฆ่าแบบนี้ขณะกำลังเดินทางนายทหารก็ทำสมุนไพรช่วยรักษาแผลกับท่านแม่ทัพเพื่อที่จะให้พวกเขาเดินทางได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้นขณะที่เดินทางท่านแม่ทัพก็พูดว่าถ้าไม่มีหนอนบ่อนไส้พวกเราก็คงไม่แพ้ทหารที่ข้าฝึกมาฝีมือดีกันทุกคนเอาชนะแคว้นเหลียงของเจ้าไม่ใช่เรื่องยากเลยนายทหารก็บอกไปว่าเห็นทหารเหลียงอย่างพวกข้าใจสอกกันนักหรือยังไง ท่านแม่ทัพก็บอกว่าถึงยังไงทหารที่หนีทัพอย่างเจ้าก็ทำให้แคว้นเหลียงอัปยศนายทหารก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นก็มาประลองกันแล้วทั้งคู่ก็เข้าต่อสู้กันโดยอาวุธที่ใช้นั่นก็คือไม้ท่านแม่ทัพก็ได้ฟาดนายทหารจนทรุดลงไปแล้วเขาก็หันไปดูทัพม้าที่กำลังเคลื่อนพลนายทหารได้โอกาสแล้วก็ฟาดแม่ทัพคืนจนท่านแม่ทัพได้แพ้ทันทีแต่ขณะที่กำลังเดินทางกันอยู่นั้นมีทหารลาดตระเวนของแคว้นเหลียงนายทหารเลยใช้กับดักทำให้เขาตกจากหลังม้าจนแน่นิ่งไปส่วนท่านแม่ทัพก็ใช้โอกาสนั้นควบม้าหนีไปทิ้งนายทหารทันทีตอนนั้นเององค์ชายก็ตามมาทันพอดีนายทหารเขาเลยปีนต้นไม้แล้วหนีขึ้นไปแอบแต่เขานั้นทำกระบี่ของท่านแม่ทัพตกอยู่ที่พื้นสุดท้ายเขาก็ถูกจับจนได้พร้อมทหารสอดแนมอีกคนองค์ชายเลยถามไปว่าเจ้าเอาดาบของท่านแม่ทัพมาจากไหนนายทหารก็อ้างไปเรื่อยเพื่อเอาตัวเองรอดแต่สุดท้ายเขาก็เห็นท่าไม่ดีเขาก็ยอมรับและบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปหาท่านแม่ทัพเองเพื่อเอาตัวเองรอดองค์ชายก็เลยใช้เกาทันยิงทหารอีกคนที่หมดประโยชน์แล้วแต่นายทหารก็แกล้งล้มลงพร้อมกันเกาทันปลอมก็เด้งขึ้นมาตอนนี้ทุกคนก็งงกันว่าทำไมยิงดอกเดียวแต่ตายสองนายทหารก็ใช้โอกาสที่ทุกคนงงก็วิ่งหนีทันทีแต่ระหว่างกำลังไล่ล่ากันอยู่นั้นได้ไปเจอกับกองโจรป่ากลุ่มโหลฟานซึ่งต่างฝ่ายก็ต่างดูเชิงกันอยู่ส่วนนายทหารก็ใช้โอกาสนั้นแทรกตัวหนีส่วนพวกองค์ชายก็ไม่อยากจะเข้าปะทะกับพวกโจรแบบเปล่าประโยชน์พวกเขาเลยปล่อยให้พวกโจรนั้นค่อยๆผ่านไปช้าๆและหนีมาได้ไม่นานเพราะม้าบาดเจ็บที่โดนกับดักของนายทหารตอนนี้ไม่สามารถที่จะขี่มันต่อไปได้แล้วขณะที่นายทหารตามหาตัวท่านแม่ทัพจนบังเอิญไปเจอกับสาวที่เคยหลอกวางยาเขาซึ่งนางได้หลงทางนายทหารก็เห็นใจเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนเดียวมาหลงทางกลางป่าแบบนี้เขาก็เลยเอามาให้นางไปใช้งานต่อแล้วเขายังแถมแผนที่ให้กับนางอีกด้วยส่วนนางเองพอเห็นแล้วว่านายทหารทำดีด้วยจึงยอมมอบตาหยกประจำตัวของท่านแม่ทัพคืนให้ส่วนพวกโจรภูเขาก็อยากจะไล่จับคนไปขายเป็นทาสพวกโจรก็เลยออกตามล่าอย่างหนักไม่ว่าจะเจอใครพวกมันจะจับทั้งหมดแน่นอนว่าท่านแม่ทัพก็ถูกจับด้วยเช่นกันพวกโจรไล่ล่าชาวบ้านและบังเอิญไปเจอกับนายทหารเขาพยายามหนีสุดชีวิตแต่สุดท้ายก็ไปไม่รอดก็โดนจับเหมือนกันพวกโจรป่าได้นำชาวบ้านที่จับมาได้รวมถึงแม่ทัพเว่ยและนายทหารนำทั้งหมดไปขายในเขตหมู่บ้านส่วนองค์ชายได้เดินทางมาตามหาแม่ทัพเว่ยและขอดูทาสเขาเจอพี่ชายของเขาแล้วเขาก็เลยขอซื้อตัวพี่ชายของเขาด้วยม้าหนึ่งตัวท่านแม่ทัพเห็นว่าถ้าโดนน้องชายตัวเองซื้อไปเขาคงไม่รอดเขาเลยทำการขัดขืนจนเกิดการเข้าใจผิดกันทั้งสองฝ่ายองค์ชายกับพวกโจรป่าจึงเข้าปะทะกันทำการต่อสู้กันอย่างดุเดือดขณะที่นายทหารกับท่านแม่ทัพก็ช่วยกันเพื่อหลุดพ้นจากพันธนาการและพอพวกเขาหลุดมาได้ก็ช่วยแก้มัดให้กับพวกเชลยอีกหลายคนขณะที่องครักษ์เขาเป็นคนสนิทขององค์ชายซึ่งเขากำลังจะทำการสังหารท่านแม่ทัพแต่นายทหารก็ขี่ควายเข้ามาช่วยเอาไว้ได้ทันองครักษ์โดนควายขวิดจนเสียท่าไปแต่ขณะที่กำลังต่อสู้กันอยู่นั้นภรรยาของหัวหน้าโจรป่านางได้ขว้างมีดเพื่อจะสังหารองค์ชายแต่องค์ชายหันมาใช้หน้าไม้ยิงใส่นางจนนางได้เสียชีวิตไปก่อนส่วนมีดที่นางขว้างมาองค์ชายก็หลบได้อย่างหวุดหวิดทหารที่เหลือก็พยายามถ่วงเวลาให้องครักษ์กับองค์ชายรีบหนีไป จนทหารของพวกเขาก็โดนโจรป่าฆ่าตายไปจนหมดขณะที่นายทหารตอนนี้เขาไม่อยากจะให้ท่านแม่ทัพหนีไปได้อีกแล้วเขาจึงทำการมัดตัวท่านแม่ทัพเอาไว้แต่ท่านแม่ทัพรอบนี้เขาขัดขืนสุดชีวิตจึงเกิดการต่อสู้กันการต่อสู้ยังไม่จบทั้งคู่ก็ตกลงไปหน้าผาตกเข้าไปในถ้ำและทำให้ทั้งคู่ติดอยู่ในถ้ำด้วยกันตอนนี้ทั้งคู่หาทางออกไม่เจอแล้วทั้งคู่อาจจะติดอยู่ที่นี่จนตายก็ได้ทั้งคู่จึงมีเวลาปรับทุกข์และคุยกันท่านแม่ทัพก็บอกนายทหารไปว่าข้าควรจะนำทัพพิชิตแคว้นอื่นๆแล้วรวมแผ่นดินสร้างสุสานขนาดใหญ่บริวารนับร้อยควรจะถูกฝังไปพร้อมกับสมบัติของข้าแต่ดูสิ่งที่เกิดขึ้นกับข้าข้าอาจจะตายกลายเป็นผีเฝ้าที่นี่ก็ได้ส่วนนายทหารเขาก็บอกว่าข้าเองก็อยากจะเก็บเงินไว้เปิดร้านขายยาน่าจะดีท่านแม่ทัพก็บอกไปว่าจริงๆข้าว่ายาของเจ้าใช้งานได้ดีข้าว่าข้าจะแต่งตั้งให้เจ้าเป็นหมอหลวงเจ้าว่าดีไหมนายทหารคุ้นคิดสักครู่เขาก็ตอบท่านแม่ทัพไปว่าถ้าเป็นยามสงบเราคงเป็นเพื่อนกันได้ท่านแม่ทัพก็เห็นด้วย นายทหารเลยขอท่านแม่ทัพว่าถ้าหากพวกเรารอดชีวิตไปได้ช่วยเลิกลุกลานแคว้นเหลียงของข้าจะได้หรือไม่ท่านแม่ทัพก็สัญญาว่า10 ปี10 ปีต่อจากนี้หินก้อนเดียวข้าก็จะไม่แตะและท่านแม่ทัพก็ขอนายทหารกลับไปว่าถ้าหากข้าไม่รอดแล้วเจ้ารอดไปได้ช่วยบอกกับท่านแม่ทัพของเจ้าด้วยว่าข้าตายในสนามรบขณะที่กำลังทำศึกโดยที่ไม่ทำให้แคว้นเว่ยของข้าขายหน้าพอนั่นคือคำสัญญาทั้งสองคนที่มีให้กันในช่วงเวลาที่กำลังจะตายเช้าวันต่อมานายทหารกลับเห็นนกบินออกไปอีกทางเขาคิดว่านั่นคือทางรอดของทั้งคู่แล้วและมันก็เป็นจริงทั้งคู่รอดจากถ้ำมาได้แต่พอออกมาได้องค์ชายและองครักษ์ก็ตามมาทันองค์ชายก็บอกไว้ว่าตอนนี้ท่านพ่อได้สิ้นใจไปแล้วซึ่งท่านแม่ทัพก็ตอบน้องชายเขาไปว่าตอนที่เขาออกมาลบท่านพ่อแค่ป่วยไม่น่าจะถึงขั้นเสียชีวิตหรือนี่จะเป็นแผนขององค์ชายนี่เจ้าตั้งใจจะจัดฉากโจมตีข้าให้ตายในสนามรบข้าด้วยเกาทันที่ข้าให้กับเจ้าแล้วกลับไปเป็นอ๋องเว่ยตามที่เจ้าต้องการแต่ทางองค์ชายเขาทำไม่ลงเพราะนี่คือพี่ชายที่ตั้งแต่ยังเด็กทั้งคู่รักกันอย่างมากและคนที่คอยทำให้ทั้งคู่แตกคอกันนั่นก็คือองครักษ์คนนี้นั่นเองเขาจึงส่งกระบี่ขององค์ชายให้กับท่านแม่ทัพโดยเขาบอกว่าท่านยังใจอ่อนเหมือนเคยถ้าองค์ชายไม่ฆ่าเขาตอนนี้แม่ทัพก็จะเป็นคนฆ่าองค์ชายจำเอาไว้อ๋องเว่ยมีเพียงคนเดียวเท่านั้นทั้งสองฝ่ายกำลังจะเข้าต่อสู้กันแต่พวกโจรป่าก็เข้ามาขวางพวกเขาเอาไว้ก่อนโดยหัวหน้าโจรป่าต้องการจะล้างแค้นแทนภรรยาที่องค์ชายได้สังหารไปซึ่งองครักษ์เขาไม่ยอมให้ทำได้ง่ายๆแน่เขาเข้ามาขวางเอาไว้ทั้งคู่จึงเข้าต่อสู้กันองค์ชายเห็นนานๆจึงช่วยยิงเกาทานเพื่อช่วยองครักษ์ตอนนี้พวกโจรป่าต้องการชีวิตองค์ชายเป็นอย่างมากทั้งคู่พยายามต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดแต่ขณะที่องค์ชายกำลังจะพลาดท่าท่านแม่ทัพก็เข้ามาช่วยน้องชายตัวเองส่วนนายทหารที่เห็นว่าท่านแม่ทัพกำลังเสียเปรียบเพราะกระบี่หลุดมือไปเขาจึงทำการส่งกระบี่ให้กับท่านแม่ทัพพวกโจรเห็นว่านายทหารต้องเป็นพวกเดียวกันแน่ต้องจัดการกับนายทหารคนนี้ด้วยส่วนองครักษ์ก็ถูกเล่นงานจนตอนนี้ได้สิ้นใจไปแล้วนายทหารถูกพวกโจรป่าตามไล่ล่าไล่ฟันไม่ยั้งแต่นายทหารก็ขว้างหินแม่นเขาปาหินใส่พวกโจรไม่ยั้ง ขณะที่หัวหน้าโจรกำลังจะสังหารท่านแม่ทัพนายทหารก็ใช้ตาโยกขว้างใส่พวกโจรเพื่อจะช่วยท่านแม่ทัพจนตาโยกนั้นแตกพอองค์ชายเห็นแบบนี้ถ้าสู้ต่อไปก็คงไม่รอดกันหมดแน่แล้วจะจริงองค์ชายก็ไม่อยากจะสังหารพี่ชายของตัวเองด้วยแต่เหมือนว่าทั้งหมดคือแผนการขององครักษ์ที่คอยปั่นให้พี่น้องฆ่ากันเองซึ่งตอนนี้องครักษ์ก็ได้สิ้นใจไปแล้วองค์ชายเลยบอกกับหัวหน้าโจรไปว่าเจ้าต้องการจะแก้แค้นข้ายังไงซะพวกข้าสองพี่น้องก็รอดได้แค่คนเดียวเท่านั้นถ้าอย่างนั้นข้าจะเป็นคนจากไปเองแล้วเขาก็นำเกาทันมาปักกลางหัวใจของตัวเองหลังจากนั้นเขาก็ทรุดลงกับพื้นแล้วก็สิ้นใจต่อหน้าพี่ชายของตัวเองไปหัวหน้าโจรก็พึงพอใจที่แก้แค้นภรรยาได้เรียบร้อยแล้วแล้วพวกโจรก็เลยพาลูกน้องจากไปจากนั้นนายทหารเขาก็มัดท่านแม่ทัพอีกรอบแล้วก็พาล่องเรือมุ่งหน้าสู่แคว้นเหลียงซึ่งนายทหารเล่ากับท่านแม่ทัพฟังอีกว่าเห็นพวกเจ้าสองพี่น้องแล้วทำให้ข้านึกถึงพวกพี่ๆของข้าพวกเขาก็เป็นทหารชั้นยอดเหมือนกับเจ้าที่จริงแล้วข้าเองก็อยากจะเป็นเหมือนกับพวกเขาเราทั้งสามพี่น้องถูกบีบบังคับให้เป็นทหารพร้อมๆกันแต่พอไปรบและกลับมาที่หมู่บ้านของพวกเรานั้นกลับถูกเผาจนวอดวายหมดสิ้นก็เลยไม่มีบ้านให้อยู่และก็ไม่มีบ้านให้กลับแล้วแล้วก่อนที่พ่อข้าจะตายท่านได้บอกว่าบ้านเรารักชาติกันมากพอแล้วเจ้าสามพี่น้องต้องมีใครคนใดคนหนึ่งรอดเพื่อสืบต่อสกุลของเราต่อไปซึ่งตอนนี้ก็เหลือเพียงข้าเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ข้าจับตัวเจ้าได้ถือว่าเป็นโชคดีของข้าอย่างน้อยเงินรางวัลครั้งนี้จะต่อชีวิตของข้าไปอีกยาวท่านแม่ทัพก็ตอบไปว่าส่วนข้าเองก็กลายเป็นคนดวงซวยสองคนเดินเรือไปสักพักก็ถึงท่าเรือของแคว้นเหลียงแล้วแต่สุดท้ายนายทหารก็ยอมปล่อยตัวท่านแม่ทัพกลับไปท่านแม่ทัพก็สงสัยว่าเพราะอะไรเขาถึงทำแบบนี้นายทหารก็บอกไปว่าเจ้าสองพี่น้องต้องมีคนใดคนหนึ่งรอดเจ้าจงกลับไปเป็นอ๋องและปกครองคนของเจ้าให้ดีแล้วเขาก็ย้ำจะบอกให้ท่านแม่ทัพได้รักษาคำพูดด้วยว่า10 ปีนี้จะไม่บุกแคว้นเวียนของเขาท่านแม่ทัพตกลงตามนั้นหินก้อนเดียวข้าจะไม่แตะไม่บุกก็คือไม่บุกเชื่อใจข้าได้แล้วท่านแม่ทัพก็บอกอีกว่าตาหยกที่นายทหารได้ไปนั้นขายได้ราคาแพงมากถ้าเจ้าขายได้เจ้ารวยแน่แล้วก็สบายไปทั้งชาติแน่นอนแต่ตาหยกของท่านแม่ทัพนายทหารก็ได้ไปขว้างหัวของพวกโจรผู้ช่วยชีวิตท่านแม่ทัพไปแล้วจนมันแตกแล้วก็หายไปแล้วแต่อย่างน้อยนายทหารก็ได้กลับมาถึงบ้านของตัวเองเขาได้นำธงแคว้นเหลียนชูขึ้นอย่างภาคภูมิใจแต่พอเขาสังเกตดีๆแคว้นเหลียนในตอนนี้กำลังถูกโจมตีและโดนเผาโดยทหารของแคว้นฉินทุกอย่างที่เขาคิดไว้ที่กลับมาอยู่บ้านตอนนี้ไม่มีอีกแล้วทหารของแคว้นฉินเห็นเขาเข้าพวกทหารฉินก็บอกให้นายทหารให้วางธงแล้วยอมจำนนตอนนี้แคว้นฉินสามารถยึดแคว้นเหลียงได้สำเร็จแล้วนายทหารก็ยังยืนถือธงของแคว้นเหลียงเอาไว้ขณะที่กำลังสับสนแล้วก็ไม่อยากจะยอมรับความจริงว่าแคว้นเหลียงถูกพิชิตได้แล้วและทันใดนั้นเองเขาก็ถูกทหารฉินยิงเกาทันใส่ทันทีเกาทันหลายดอกโดนนายทหารครั้งนี้เป็นของจริงหลอกคนอื่นไม่ได้แล้วจนวินาทีสุดท้ายของชีวิตของนายทหารที่หนีทัพมาโดยตลอดของเขาก็ไม่ยอมปล่อยมือจากธงของแคว้นเหลียงก่อนที่เขาจะสิ้นใจเขาได้กล่าวว่าข้าคงไม่อาจจะสืบทอดสกุลของเราได้อีกต่อไปแล้วแล้วก็จบชีวิตลงอย่างน้อยตอนตายเขาก็ได้ตายอย่างสมเกียรติทหารคนหนึ่งแคว้นเหลียงพ่ายแพ้ต่อแคว้นฉินต่อมาท่านแม่ทัพก็ได้ขึ้นเป็นอ๋องแคว้นเว่ยและเริ่มเบื่อหน่ายในการรบการทำสงครามดังนั้นเมื่อโดนแคว้นฉินบุกฮองเตเว่ยจึงยอมจำนนทหารและประชาชนจะได้ไม่ต้องเดือดร้อนหลายปีต่อมาแคว้นฉินสามารถสยบแคว้นอื่นๆจนราบคาบในปี 2021 แคว้นฉินรวมประเทศสถาปนาประเทศจีนขึ้นมาใหม่ แล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ